สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ตอนนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นเนาะ
คนเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมา
นี่นะครับ
เราก็จะมาดู
โอ้ ลุงช่างจอดอะไรที่ตรงนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ จอดตรงนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ จอดหาหมากไหลหรือเปล่านะครับ FC
ลืมเห็ด ลืม คนละนี้ลืมเห็ดตาบ เอาคือเห็นเพื่อหิ้วอยู่นะ
นี่จอดมามาบมามาบอยู่นะ จอดหาอาจารย์ไหลหรือเปล่านะครับ FC ตอนนี้ก็จอดอยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้นะ ยังไม่ได้กลับอยู่นะครับ FC เนาะ หรือจะรับย่าอาชิหรือเปล่านะครับ FC พี่น้องเนาะ กำลังจะเดินทางกลับนะครับเนาะ
เปลี่ยนใจจะกลับก็ไม่เปรี้ยวเหรอ
นี่นะครับพี่น้อง FC
เปลี่ยนใจเหรอคะ
บรรยากาศนะครับตอนนี้
เปลี่ยนใจจะกลับก็ไม่เปรี้ยวแล้ว
มินน้อยก็ยังไม่ได้กลับนะ มินน้อย
เขาทิ้งไปแล้วเนี่ย ไม่กลับเลย
ไม่ได้กลับบ่วันนี้ นี่นะครับ ก็มีพี่ไทยนะครับ วันนี้แม่พีเนาะ ป้าแดงนะ
โอ้ กลัว กลัวเขา
เอาแม่
กลับเหรอลูก
แม่กลับไปแล้ว
ฮะ
อันนี้ไม่กลับกับแม่
ยังไม่กลับกับแม่อีก
บอกลุงสิลูก หนูจะอยู่กับเบ๊จอยก่อนค่ะ
จะอยู่กับใคร
เราจะอยู่กับใคร
มินน้อย
ไหนบอกหวยหน่อยสิ
<laughs> บอกหวย
งวดที่แล้วก็พลาดไปทีแล้วเนี่ย
มินน้อย บอกหวยหน่อยสิ
บอกหวย
เออ บอกหวยหน่อย
หวยอะไร
มินน้อยยังไม่กลับเลยนะครับพี่น้อง FC บรรยากาศวันนี้ก็ไปหาเลาะส่งฟางนะครับเนาะ ไม่ได้มานะ ก็เดินเข้ามาดูอยู่พี่น้อง FC เนาะ โอ้ เขาทำอะไรกันพี่น้อง FC เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นเนาะ คือชุลมุนวุ่นวายนะครับ FC เนาะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ อาจารย์ไหลออกมาแล้วนะครับเนาะ โอ้ จับไม้จับมือกันเนาะ เกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนั้น
คุณเดวิดนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณณัฐวรรณนะครับ พี่หยกทองสุข ขอบคุณนะครับ พี่ดาว 659 ขอบคุณ
ไปแล้ว มินน้อยไปแล้ว
คุณอ๋อยชนะรัตน์
ก็มาเด้อ มาเด้อ
เลือกเบิ่งเลือกชมเอา
ปลาส้มแซ่บ ปลาส้มแซ่บ มาเด้อ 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 เลือกเอา เลือกเอาเด้อ เด้อ
ครับ ยังไม่กลับ ยังไม่กลับอยู่นะครับ FC
สงคราม
ยังเปิดไฟวาบๆ อยู่
ไม่หลายอย่างเลือก
อันนี้ก็ป้าแดงแม่พีนะครับ พี่น้อง FC เนาะ ลุงไทยบ้านนอกนะครับเนาะ
เออ เลือกเอา
นี่นะครับ รถกับข้าวนะครับ FC
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอาเลือกเอา
เอาเลือกเอาเด้อ
มีไส้กรอก มีห่อส้ม
มีไส้กรอก มีห่อส้ม โอ้ หลายอย่างหลายแนว บาดนี้
ครับผม ขอบคุณหลายๆ เลย
โอ้ หลายอันหลายแนว พี่น้อง FC นะ
เดี๋ยวพี่น้อง พาพี่น้องดูก่อน นี่อย่างนอ อันนี้ส้มปลา
นี่นะครับ เดินทางต่อแล้วนะครับ FC นะ ไปแล้ว ไปแล้วนะ เดินทางแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับ พี่น้อง FC บรรยากาศล่าสุดกลับแล้ว นี่นะครับ พี่น้อง FC เนาะ ตอนนี้ก็เอาตังค์มาจ่ายค่ากับข้าวแล้วนะครับ FC เนาะ เหลือแต่ลุงไทยบ้านนอก 40 บาท 40 บาท พี่น้อง FC นี่ 40 40 อันนี้ครับ
จ้า
ครับ 40
จ้า เป็น
แม่นเลยเนาะ 40 40 นะ
จ้า แม่น
ครับผม ครับผม จ้า ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
จ้า
โชคหมานครับ
จ้า
ไป นี่นะครับ รถกับข้าวในตำนานนะครับเนาะ มาแล้ว มาแล้ว กับข้าว กับข้าว นี่นะครับ พี่น้อง FC บรรยากาศเนาะ ไฟก็หุงซืดลืดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เห็นไหมครับ แจ้งจ่างป่างแล้วนะครับ FC พี่น้องทุกคนเนาะ วันนี้ก็ โอ้ ไม่ได้มาหาลุงเลยพี่แดงเอ้ย
ทำไมอะ
ไปส่งฟางวันนี้
อ้าว เขาบอกว่าเมื่อคืนทำฟางร่วงเหรอ
ร่วงแล้ว บ้านมะนาวนู่น
เหรอ
เป็น 20 ก้อนนู่น
เอาแล้วมันไม่หายเลยไง
ไม่หายก็ไปกองมา เอารถเขาไปเอา รถปิกอัพไปเอาไง
ไม่ มันร่วงกลางทางตรงนี้เขาไม่เกะกะรถเหรอ
รถเกะกะอะไร
เกะกะถนนเนี่ย
มันออกข้างๆ ไง มันหล่นฝั่งนี้ไง
อ๋อ
เขาขี่มอไซค์มาบอกเมื่อคืนนี้
อ๋อ โอ้ งั้นเราก็ไม่รู้สิ
เออ ไม่รู้แล้ว มันกิ่งไม้มันเยอะไงพี่แดง
อ๋อ
กิ่งไม้เกาะลง
มันรูดไปเลย มันรูด
เออ อันนี้เขาไม่ตัดต้นไม้ไงนี่
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่ มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนาะ
เออ ต้นไม้ไง
อ๋อ มันโค้งอยู่ มันโค้ง โค้ง
ขับรถไปก็ โอ้ย เกาะสีรถหมดพี่แดง
เหรอ ครูดเลย
เออ เสียภาษีแต่ เสียภาษีการใช้รถใช้ถนน แต่ไม่ทำให้มันดีไง ไม่ตัดแต่งออกไง เดี๋ยวเขากลัวคดีตัดไม้หรือเปล่า
ไม่รู้เลย ดีนะเขามาบอกเนาะ
นะ
เออ ร่วง
เขาขี่มอไซค์ก็เขาบอกมัน 20 ก้อนเลยนะพี่แดงนะ
โอ้ ไม่น้อย
เป็นเงิน 1,000 นั่นน่ะ
เป็นเงินเลยนะน่ะ
1,000 นั่นน่ะ
เออ
เงินเป็นพันเลยนะพี่แดง ไม่ได้ธรรมดาเลยนะ
ไปให้วัวได้สบาย
โอ้ สบายเลยแหละนะ ถ้าคิดเป็นเงินก็ 1,000 บาทเลยพี่แดง ก็เก็บ มันจะลงมาไหล่ทางแบบนี้ไง
อ๋อ มันกระเด็นลง
มันออกข้างซ้ายไง มันเกาะกิ่งไม้
เอาแล้วเรา
นี่มันจะโน้มออกมาแบบนี้ไง พี่แดงมาถนน ฮะ
ไม่คลุมไอ้ผ้าเต็นท์เหรอ
คลุมก็หล่นเหมือนกัน
เหรอ
กิ่งมันใหญ่ไง เชือกขาดเลยแหละพี่แดง
ขาดเลยเหรอ
เชือกรัดน่ะนะขาด เออ มันก็ร่วงหมดเลยทีนี้เนี่ย
โอ้ เชือกรัดขาดก็เรียบร้อย
เรียบร้อย มันก็ลงหมดเลยทีนี้แถวหนึ่งเลยเลย
โอ้โห
ก็เอารถปิกอัพนี่แหละไปเอา รถโฟล์คไปเอา
อ๋อ
เพราะว่ามันเอาใส่ยากแล้วทีนี้นะ มันขึ้นไม่ได้
โอ้ มันใส่ไม่ได้แล้ว
มันสูงแล้วไม่ได้แล้ว มันขึ้นไม่ได้ มันเหนื่อยแล้ว ต้องเอาปิกอัพไปเอาอย่างเดียว ถ้าไกลทิ้งเลย <laughs> ไม่เอาแล้ว นะ
โอ้โห
เออ เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง FC เดือดกันอีกแล้ว เดือดเรื่องอะไรพี่น้อง FC นั่น เอาแล้ว เดือดกันอีกแล้วพี่น้อง FC โอ้ มีการซี้โบ๊ยซี้เบ๊กันแล้วนะครับเนาะ เอากันแล้วครับพี่น้อง FC จัดกันแล้วหรือเปล่านั่นนะ วางมวยกันแล้วนะครับ FC นะ ยื้อยุดฉุดกระชากวางมวยกันแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับนะ นั่นนั่นนั่น เกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้อง FC นะ นั่นนั่นนั่น
คุณจตุพรครับ คุณนิพพรเด้อ สถานที่ปฏิบัติธรรม คุณจันเพชรนะครับ โอ้ มื้อนี้เพิ่นขายคอลลาเจนได้เยอะเลยครับผม ขอบคุณหลายนะครับ ที่พี่น้องให้การสนับสนุนเนาะ
โอ้ เดือดอีกแล้วครับพี่น้อง FC เนาะ เมาแฮงแล้วนะ นี่นะครับ FC เดือดเดือด นี่นะครับพี่น้อง FC นะ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ โอ้ ประคองกันมานะครับพี่น้อง FC